ข้อ 2 เขาให้เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนจริงบวก แล้วถามว่าข้อใดถูกต้องนะ ก็ข้อกอไก่ ก็เราจะใช้วิธีแบ่งกรณีคิดก็ได้นะ แต่จะเห็นว่าตัวนี้มันแยกตัวประกอบได้ ตัวนี้ก็แยกตัวประกอบได้นะ เราก็จะลองแยกตัวประกอบมันดูก่อน ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x ลบ1คูณ x ลบ4ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x บวก1คูณ x บวก5นะ แล้วทางซ้ายเนี่ยมันมี absolute อยู่ ก็เรากระจาย absolute เข้าไปในการคูณ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ข้อนี้เนี่ยเราจะวาดกราฟของทั้ง 4 ตัวเนี้ยแล้วก็ใช้กราฟเข้ามาช่วยในการดูว่าตัวไหนมากกว่ากันนะ ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อน y เท่ากับ absolute x ลบ1เนี่ยจะมีกราฟเป็นรูปตัว v ที่มีจุดหักอยู่ที่ x เท่ากับ 1 แบบนี้นะ แล้วเนื่องจากข้อนี้เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนจริงบวก ก็แปลว่า x มันจะต้องมากกว่า 0 นะ ก็เอาเฉพาะกราฟบริเวณที่ x มากกว่า 0 ก็จะได้เป็นรูปนี้นะ ถัดมาตัวนี้ y เท่ากับ absolute x ลบ4ก็จะเป็นตัว v ที่มีจุดหักอยู่ที่ x เท่ากับ 4 แบบนี้นะ แล้วตัวนี้ y เท่ากับ x บวก1ก็จะเป็นกราฟเส้นตรงที่ตัดแกน y ที่ 1 เป็นรูปนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ y เท่ากับ x บวก5ก็จะเป็นเส้นตรงที่ตัดแกน y ที่ 5 นะ ก็ถ้าเราสังเกตกราฟทั้ง 4 รูปนี้จะเห็นว่ารูปที่ 1 เนี่ยมันเริ่มที่ y เท่ากับ 1 แล้วก็ลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นไป ในขณะที่รูปที่ 3 เนี่ยมันเริ่มที่ y เท่ากับ 1 แล้วก็ขึ้นไปเลยนะ เพราะฉะนั้นกราฟรูปที่ 3 เนี่ยมันจะมีค่า y มากกว่ากราฟรูปที่ 1 เสมอนะ ถัดมาถ้าเราเทียบระหว่างกราฟรูปที่ 2 กับกราฟรูปที่ 4 จะเห็นว่ากราฟรูปที่ 2 เนี่ยมันเริ่มที่ y เท่ากับ 4 แล้วก็ลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นไป ในขณะที่กราฟรูปที่ 4 เนี่ยเริ่มที่ y เท่ากับ 5 แล้วก็ขึ้นไปเลยนะ เพราะฉะนั้นกราฟรูปที่ 4 เนี่ยมันจะมีค่า y มากกว่ากราฟรูปที่ 2 เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอากราฟรูปที่ 3 กับรูปที่ 4 มาคูณกัน มันก็จะมากกว่ากราฟรูปที่ 1 กับรูปที่ 2 คูณกันเสมอนะ เพราะฉะนั้นอสมการนี้ก็จะเป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ก็ถูกต้องนะ ถัดมาข้อขอไข่ เราจะใช้วิธีการคล้ายๆกันนะ ก็ตัวนี้แยกตัวประกอบได้เป็น x บวก1คูณ x ลบ1ตัวนี้เราแยกตัวประกอบโดยการดึง 2 เป็นตัวร่วมออก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วทางซ้ายมี absolute อยู่ ก็กระจาย absolute เข้าไปในการคูณ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็มาดูกราฟตัวนี้ y เท่ากับ absolute x บวก1เนี่ยจะเป็นตัว v ที่มีจุดหักอยู่ที่ x เท่ากับลบ1แต่เนื่องจาก x ต้องมากกว่า 0 เราก็จะเอากราฟเฉพาะบริเวณที่ x เป็นบวกเท่านั้นนะ ถัดมาตัวนี้ y เท่ากับ absolute x ลบ1ก็จะเป็นตัว v ที่มีจุดหักอยู่ที่ x เท่ากับ1นะ แล้วตัวนี้ y เท่ากับ x ลบ1ก็จะเป็นเส้นตรงที่ตัดแกน y ที่ลบ1แล้วก็จะเหลือ 2 อีก 1 ตัวนะ ก็กราฟ y เท่ากับ 2 ก็จะได้เป็นรูปนี้นะ ก็เราจะมาสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบกราฟทั้ง 4 อันนี้กันนะ ก็จะเห็นว่ากราฟรูปที่ 2 กับกราฟรูปที่ 3 เนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะ ก็คือส่วนนี้ของกราฟรูปที่ 2 มันจะเหมือนกับส่วนนี้ของกราฟรูปที่ 3 เลยนะ เพียงแต่ว่าส่วนนี้ของกราฟรูปที่ 2 เนี่ยมันจะมีค่า y เป็นบวก ในขณะที่ส่วนนี้ของกราฟรูปที่ 3 มันจะมีค่า y เป็นลบนะ ก็เนื่องจากค่าบวกเนี่ยมันจะมากกว่าค่าลบ เพราะฉะนั้นกราฟรูปที่2เนี่ยก็จะมากกว่าหรือเท่ากับกราฟรูปที่ 3 นะ ถัดมาจะเหลือกราฟรูปที่ 1 กับกราฟรูปที่ 4 ถ้าเกิดเราเอากราฟรูปที่ 4 ไปวาดบนแกนเดียวกันกับกราฟรูปที่ 1 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็หาจุดตัดก็แทน y เท่ากับ 2 ลงไปตรงนี้ ก็จะได้ x เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นก็จะได้พิกัด x ของจุดตัดเนี่ยก็คือ x เท่ากับ 1 นะ ก็จะเห็นว่าถ้า x มันมากกว่าเท่ากับ 1 เนี่ย กราฟของรูปที่ 1 มันจะสูงกว่ากราฟของรูปที่ 4 เพราะฉะนั้นถ้าเอา 2 กราฟนี้มาคูณกัน ก็จะมากกว่าเท่ากับ 2 กราฟนี้คูณกัน ก็จะได้อสมการเป็นจริงในกรณีที่ x มากกว่าเท่ากับ 1 นะ ส่วนกรณีที่ x น้อยกว่า 1 เนี่ย จะเห็นว่ากราฟรูปที่ 4 มันจะสูงกว่ากราฟรูปที่ 1 แต่ถ้าเกิด x น้อยกว่า 1 มันจะทำให้ x ลบ 1 ทางฝั่งขวาเป็นค่าติดลบนะ ในขณะที่ฝั่งซ้ายเนี่ยค่า absolute มันจะมากกว่าเท่ากับ 0 เสมอ เพราะฉะนั้นถ้า x น้อยกว่า 1 ทางฝั่งซ้ายก็จะมากกว่าเท่ากับทางฝั่งขวานะ เพราะฉะนั้นอสมการนี้ก็จะเป็นจริงเสมอ ไม่ว่า x มากกว่าเท่ากับ 1 หรือ x น้อยกว่า 1 ก็ตามนะ แต่ข้อขอไข่เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ผิดนะ ก็จะได้กอถูกขอผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 2 นั่นเอง